ฝรั่งวัยหลงลืม เคยหลงทางตอนไปเก็บเห็ด อันนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้เรากลับมา เอ้ย เขาก็ดูบอล วันนี้เชียร์บอลนะคะ ดอร์ทมูลค่ะ ดอร์ทมูลเล่น เขาเชียร์บอลน่ะ แต่เวลาเชียร์ไปแล้วพอเขาเล่นเสร็จอะไรเสร็จรุ่งขึ้นอีกวันก็จำไม่ได้แล้วใครชนะใครแพ้ประมาณนั้นแหละ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าแกเคยไปเก็บเห็ดนานมาแล้ว แล้วแกก็ไปหลงทาง คือหลงทางเนี่ยตอนนั้นแกยังไม่ได้หลง แกไม่ได้มีอาการหลงลืมนะทุกคน แกก็ไปเก็บเห็ด แล้วคราวนี้มันก็เดินขึ้นเขา แกก็จอดรถไว้ที่ตีนเขาเนาะ แกก็เดินขึ้นเขาเดินไป โอ้ยหาเห็ด โอ้ยหาไปหามามันก็เพลินไงทุกคน เพลินไปตอนนี้พอกลับมา แกเห็นเขาเนี่ยมันก็เหมือนกันหมด คือไม่รู้จะเดินลงทางไหนดีประมาณนั้น เดินลงมาแล้วก็เห็นเหมือนกันหมดอ่ะ เอ๊ะมันทางไหนกันแน่เนี่ย ขึ้นเขาลงเขาก็หลงหลงอยู่งั้นน่ะ แล้วคราวนี้ก็มีแท็กซี่ผ่านมา แกก็เลยโบกแท็กซี่ โบกแท็กซี่ พอแกโบกแท็กซี่นะ เรื่องนี้มันผ่านมานานแล้วเนาะ โบกแท็กซี่เพื่อให้ขับรถอ้อมเขาตามหารถตัวเอง ทุกคนคิดดู แล้วตอนนี้พ่อรูปหล่อของฉันเนี่ย แกเกิดอาการหลงลืมไปแล้ว แล้วถ้าเกิดแกขึ้นเขาไป แกจำไม่ได้ล่ะ ว่าบ้านแกอยู่ที่ไหนเนี่ย ต่อให้เจอแท็กซี่มันก็ไม่มีประโยชน์ ฉะนั้นดิฉันจึงห้ามไปเก็บเห็ดเด็ดขาด ถามว่าดิฉันกินเห็ดไหมกินจ้า แต่เราก็บอกว่าไม่ไม่ฉันไม่กินเห็ด เดี๋ยวนี้ฉันไม่กินเห็ดแล้วฉันแพ้เห็ด ถ้าเธออยากกินเดี๋ยวฉันซื้อให้ไม่ต้องเดินทางไปเก็บ คือถ้าคนเก็บเห็ดจริงๆอ่ะทุกคน เขาจะมีความสุขมาก ถ้าเขาไปเจอเห็ดอันนั้นอันนี้ คือแกน่ะเป็นฝรั่งที่เคยอยู่บ้านนอกมาก่อน ฉะนั้นแกจึงชอบเก็บเห็ด